iPhone 17 Series ชาร์จกี่วัตต์คลิปนี้ถามกันมาหลายคนนะครับ คนที่ซื้อ iPhone 17 ไปว่าต้องใช้หัวอะแดปเตอร์กี่วัตต์ จริงๆแล้วครับทาง Apple เนี่ยไม่ได้บอกชัดเจนว่าใช้หัวชาร์จกี่วัตต์ แต่บอกแค่ว่าสามารถชาร์จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใน ยี่สิบ นาทีด้วยอะแดปเตอร์ชาร์จ สี่สิบ วัตต์ขึ้นไป แล้วก็สามารถชาร์จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใน สามสิบ นาที ด้วยอะแดปเตอร์ชาร์จ สามสิบ วัตต์ขึ้นไป นั่นแปลว่ามันใช้ สามสิบ วัตต์ก็ได้ ใช้ สี่สิบ วัตต์ก็ได้ ตามที่เขาบอกในเว็บของ Apple นะ แต่ที่พี่เอกไปหาข้อมูลแล้วก็บวกกลับไปดูสเปคต่างๆของ iPhone 17 Series นะครับ หัวชาร์จที่ใช้กับ iPhone 17 แล้วประสิทธิภาพการชาร์จดีที่สุดนะครับ ก็เป็น สี่สิบ วัตต์ขึ้นไปนะครับ ซึ่ง สี่สิบ วัตต์เนี่ยก็จะใช้กับ iPhone 17 ธรรมดา สิบเจ็ด Pro และก็ สิบเจ็ด Pro Max ส่วน iPhone Air นะครับใช้ สามสิบ วัตต์ก็พอ ก็สามารถเต็มประสิทธิภาพได้แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่กำลังหาหัวชาร์จอะแดปเตอร์สำหรับ iPhone 17 Series อยู่นะครับ ก็ให้เลือกแบบที่เป็น สี่สิบ วัตต์ขึ้นไปหนึ่งนะครับ อันที่ สอง พี่เอกอยากแนะนำเพิ่มคือ ให้เลือกเป็นแบบเทคโนโลยี GaN นะครับ แล้วก็ต้องมีระบบความปลอดภัยต่างๆ ในตัวอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ต้องรองรับเป็นแบบชาร์จ พี ดี ด้วยนะ และที่สำคัญนะ หัวชาร์จของเราต้องได้มาตรฐาน เอ็ม เอฟ ไอ นะครับรองรับจากทาง Apple แล้วก็ต้องได้มาตรฐานมอกด้วย เวลาเลือกหัวชาร์จเลือกแบบที่ถูกต้องและปลอดภัย ใครอยากให้พี่เอกแนะนำเรื่องหัวชาร์จ คอมเมนต์เข้ามาครับ